ประมาณสองเดือนที่แล้วน่าจะได้ครับ
สองเดือนที่แล้ว
อมน้ำบ้วนปากแปรงฟันตอนเช้าเงี้ยมันรู้สึกว่าน้ำทำไมมันไหลออกจากข้างนี้จิตตกไปเลยครับปากเบี้ยวข้างข้างข้างนี้
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เห็นเพื่อนบอกว่าบางคนปล่อยไว้นานเกินสองอาทิตย์น่าจะเป็นแบบตลอดชีวิตเลยอย่างเงี้ยไม่เป็นอันจะอยู่แล้วอ่ะอ่าผมรู้สึกผมไม่ดีกับหน้า
อือฮึ อืม ค่ะ
อ่าไปลาออกในเวลาเดียวกันเลยเครียดเจ้านายบอกเฮ้ยเมื่อวานยังทำงานดีๆเลยทำไมวันนี้มาลาออกเนี่ยแบบ
อา อะฮะ
กินก็ไม่ค่อยได้กินข้าววันละมื้อด้วยซ้ำผอมลงเลยบางคนก็บอกมันเป็นอะไรวะเป็นนู่นนี่นั่นหาว่าเป็นโรคที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม น ยิ่งทำให้เราจิตตกเข้าไปใหญ่
ยิ่งจิตตกอะไรยิ่งหาหมอเสร็จเขาก็กายภาพบำบัดประมาณสิบเอ็ดวันเอาอะไรอะไฟฟ้าช็อตอะไม่ได้ดีขึ้นเลย
นะคะ อือฮึ ประมาณกี่วันคะที่พี่รู้สึกว่าอาการมันดีขึ้น?
ประมาณสักสิบวันอยู่นะดีขึ้นหายเลย
สวัสดีค่ะ ชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะ วันนี้นะคะ ชิวอยู่เขตพระโขนงค่ะ ใครที่มีอาการ Bell's Palsy นะคะ หรือว่ากล้ามเนื้อที่หน้าอ่อนแรงนะคะ หยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเคสนี้นะคะ มีเรื่องราวมากมายนะคะ จะมาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็ทานตัว Balance UCore นะคะ แป๊บเดียวเองค่ะ อาการดีขึ้นเลยนะคะ จากที่ยอมที่จะลาออกจากงานเลยนะคะ เพราะว่าเกิดอาการวิตกกังวลนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่คะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะ ว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ครับผม ผมชื่อคุงสยามแก้วศรีนะครับอยู่
ค่ะ ค่ะ
ทำอาชีพหมอนวดนวดแผนไทยครับอยู่วัดโพนะครับ
ค่ะ ค่ะ อา นะคะชื่อเล่นชื่อคุณพี่อะไรคะ
ครับผม ชื่อสยามครับผม
ค่ะ คุณพี่สยามนะคะ
ครับ
เอ่อ เรามีอาการ Bell's Palsy หรือว่ากล้ามเนื้อที่หน้าอ่อนแรงอะค่ะเอ่อ
ใช่ครับปากเบี้ยวข้างข้างข้างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ เกิดขึ้นเมื่อ เมื่อตอนไหนคะ นาน นานหรือยังคะ
ประมาณสองเดือนที่แล้วน่าจะได้ครับผม
สองเดือนที่แล้วนะคะ วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคะ
อืม
อาการมันเป็นยังไง?
อมน้ำบ้วนปากแปรงฟันตอนเช้าเงี้ยมันรู้สึกว่าน้ำทำไมมันไหลออกจากข้างนี้จิตตกไปเลยครับ
อืม อืม พอ เอ่อ เราแปรงฟันแล้วรู้สึกว่า
มัน
มันอมน้ำไม่ได้
อมน้ำไม่ได้ครับผม
นะคะ แล้ววันนั้นไปทำงานไหม?
ไปลาออกในเวลาเดียวกันเลยเครียดเจ้านายบอกเฮ้ยเมื่อวานยังทำงานดีๆเลยทำไมวันนี้มาลาออกเนี่ยแบบ
อะฮะ
มันเครียดไงว่า
วันนั้นคุณพี่คิดอะไรอยู่?
ไม่รู้อ่ะแบบอาการแบบไม่ดีผมผมรู้สึกผมไม่ดีกับหน้า
ค่ะ
อ่า
อา ทำไมวันนั้นพี่สยามถึงอยากจะลาออกอะ พ คือพี่สยามคิดว่ามัน มัน มันเป็นอาการอะไร?
มัน ไม่เห็นเพื่อนบอกว่าอย่างงู้นอย่างนี้ว่าบางคนปล่อยไว้นานเกินสองอาทิตย์น่าจะเป็นแบบตลอดชีวิตเลยอย่างเงี้ยคือ
อือฮึ อืม
ไม่ไม่เป็นอันจะอยู่แล้วอ่ะอ่า
อืม แต่เห็นพี่สยามบอกว่าปล่อยจนถึง สอง อาทิตย์เลย
สองอาทิตย์เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลคุณหมอบอกนานมากคุณหมอน่าจะด่าให้ด้วยแต่ว่ายังไงก็ไม่หายหรอกปล่อยไว้นาน
อืม ทำไมพี่สยามถึง ถึงไม่อยากไปหาหมอคะตอนนั้น?
คือไปแล้วก็อาการอะไรก็ช่างที่เราไปหาหมอเรามีความรู้สึกว่ามันไม่ดีขึ้นแล้วก็เพิ่มเพิ่มโรคมาให้เราด้วยอย่างเงี้ยเราก็กลัวกลัวอย่างเงี้ยเลยอืม
อืมคือตอนนั้นไม่ ไม่อยากรับ ฟัง อะไรเลย
ไม่ไม่ไม่
นะคะแล้วคือใน สอง อาทิตย์นั้น พี่สยามได้ไปทำงานไหม?
ไม่ไม่ได้ไปนะครับคืออยู่แต่ห้องอ่ะ
อะฮะ
กินก็ไม่ค่อยได้กินข้าววันละมื้อด้วยซ้ำมัน
แสดงว่าน้ำหนักลดเลยพี่สยาม
น้ำหนักนี่ผอมลงเลยบางคนก็บอกมันเป็นอะไรวะเป็นนู่นนี่นั่นหาว่าเป็นโรคที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม น ยิ่งทำให้เราจิตตกเข้าไปใหญ่
ยิ่งจิตตกอะไรยิ่งอยู่คนเดียวด้วย <laughs>
นะคะ นะคะแล้วอาการหนักขึ้นไหมคะ เกี่ยวกับ Bell's Palsy ที่หน้า
อาการมันมันไม่มีอาการปวดอะไรนะครับอยู่ดีๆมันก็แบบส่องกระจกดูแล้วหรือจะกินน้ำเงี้ยมันก็ไหลออกเงี้ยเหมือนคนแบบผู้ป่วยตามโรงพยาบาลอะที่แบบ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แต่เรามืออะไรมันไม่เป็นอะไรไงครับแต่มันเป็นแค่หน้าซีกหนึ่งเงี้ย
อือฮึ นะคะ
ก็ไปหาหมอตอนแรกไปหาหมอหาหมอเสร็จเขาก็กายภาพบำบัดประมาณนัดสิบเอ็ดวัน
ค่ะ
เอาอะไรอะไฟฟ้าช็อตอะ
อ๋อค่ะ
ไฟฟ้านอนครบอยู่ประมาณสิบเอ็ดวัน
อือฮึ แล้ว แล้วดีขึ้นไหมคะ
มันมันไม่ดีนะครับ
อือฮึ
ไม่ได้ดีขึ้นเลยเออ
อืม
หมอก็ให้ยามาด้วย
แล้วมันถึงจุดไหนอีกพี่สยามที่รู้สึกว่าช็อตก็แล้ว ทานยาก็แล้ว
อืม อืม
ฉันต้องหาตัวช่วยแล้ว ต้องหาอาหารเสริมแล้ว
ต้องหาจริงๆเราเป็นลูกค้าของ Lazada ไงก็เลย search ดู
อืมอืม
ว่าอาการปากเบี้ยวต้องกินยาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มาเห็นตัวนี้แล้วก็มีคอมเมนต์คอมเมนต์เยอะมากเลยว่าเนี่ยตัวนี้รักษาได้หลายโรคนะเนี่ยบางคนก็บอกว่าปากเบี้ยวก็ดีขึ้นนะเราดีขึ้นนะอย่างนั้นอย่างนี้กระปุกเดียวก็ดีขึ้นอย่างเงี้ยตัดสินใจเลยสั่งซื้อเลย
ค่ะ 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 อือฮึค่ะ ค่ะถามถามพี่สยามนิดนึงว่าเมื่อก่อนเรา
ประมาณ
เราเชื่อในอาหารเสริมไหมคะ เราคิดว่าอาหารเสริมมันจะช่วยเราได้ไหม
ปกติผมก็กินอาหารเสริมพวกวิตามินอะไรอยู่แล้วไงพวกแบรนด์พวกยาเม็ดอะเม็ดแบรนด์อะไรก็กินอยู่แล้วครับ
อืม อา นะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งทางทางเลือกแหละนะคะ
อืม ครับ ก็กินตัวเนี้ยไม่กินประมาณสิบห้าเม็ดอะ
อืม
อาการดีขึ้น
ทานวันละกี่เม็ดคะพี่สยาม
สองเม็ดเลยครับ
ทานวันละสองเม็ดเลย
เช้าสองเย็นสองเลยครับเอางั้นเลย
อ๋อ งั้นก็เท่ากับว่าทานวันละสี่เม็ดเลย
ใช่
บูสต์เลย
บูเลยแบบเอาวะอย่างเงี้ย
อา
เออ
นะคะ ประมาณกี่วันนะที่พี่รู้สึกว่าอาการมันดีขึ้น
ประมาณสักสิบวันอยู่นะ
ประมาณสิบวัน
อืม
นะคะ ที่รู้สึกว่าอาการดีขึ้น
อาการดีขึ้นหายเลยหายเลยก็พร้อมกับบำบัดโรงพยาบาลเขาก็บำบัดไปเรื่อยทุกวันทุกวันนะเราก็กินยาตัวนี้ไปด้วยกินยาหมอไปด้วยกินทุกอย่างที่เขาให้มาอ่า
อ๋อ ค่ะ
กินตัวนี้ไปด้วยอืม
อาการดีขึ้นก็คือว่าจากปากที่เราแบบงับไม่ได้ก็คือว่ามันน้ำจะรั่วอะไรอย่างเงี้ยก็คือกลับมาเหมือนเดิม
น้ำมันจะไหลฝั่งนี้
อือฮึ
<coughs> คุณหมอเขาให้กายภาพมาด้วยแบบผิวปากยิงฟันแล้วก็ยิกยักคิ้วอะไรทำทำทุกอย่างที่เขาบอกให้ทางโรงพยาบาลครับ
อะฮะ อืม นะคะ ก็
แต่ก็สุดยอดเลยผมก็คอมเมนต์ไปที่ไลน์ add ไลน์เข้าไปนั่นเนี่ยคอมเมนต์เลยเขาก็ให้รายละเอียดอย่างดีมาก
ค่ะ อา นะคะ ก็เอาอย่างนี้ดีกว่า
อืมครับ
อยากให้พี่สยามนะ ฝากถึงคนที่เขามีอาการของ Bell's Palsy นะคะ หรือว่ากล้ามเนื้อที่หน้าอ่อนแรง
อืม
พี่มีอะไรอยากจะบอกกับคนที่กำลังหาข้อมูลอยู่ไหมคะ
ขออนุญาตนะครับ
ได้เลยค่ะ
ครับตัวนี้ดีจริงๆนะครับผมทานมาแล้วครับกระปุกเดียวนี่เห็นผลครับดีมากๆเลยผมบอกว่าผมจะไม่มีหน้าตาเหมือนเดิมออกมาแล้ว
อืม
<laughs> แต่ว่าตัวนี้ช่วยได้ช่วยได้จริงๆครับผม
ค่ะ อา นะคะถ้าใครบอกว่าพี่สยามเป็นหน้าม้าหรือเปล่า เขาให้มาพูดหรือเปล่าพี่สยาม
อืม เอาเบอร์โทรไปได้ครับโทรมาได้ตลอดนะครับผมครับผม
เออถ้าถามว่าราคาแพงมากไหมคะพี่เมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้อะค่ะ
ผมว่ามันไม่แพงนะครับผมว่าไม่แพงเลยเซตสามใช่ไหมครับ
ค่ะ สองแถมหนึ่งอืม
อ่าผมว่ามันคุ้มมาก
โอ้ เต็มสิบคะแนนพี่สยามให้ร้านยูคอกี่คะแนนเนี่ยคะ
ให้สิบเอ็ดได้ไหมครับ
อา นะเรียกว่าเกินเลย
อืมดีเกิน ดีเกินนะครับ
นะคะ
โทรมาได้นะครับ ผมไม่ใช่หน้าม้านะครับ <chuckles>
โอเคนะคะก็วันนี้ขอบคุณพี่สยามมากเลยนะคะที่มาแชร์เรื่องราวมาแชร์ประสบการณ์จากวันนั้นที่วิตกกังวลไม่ยอมทำงานจะลาออกแล้วแต่วันนี้ก็คือนะคะ
อืม ครับผม ขอบคุณครับ โอ้แบบ อืม ไม่เป็นแล้วครับ
ค่ะในเวลาอันรวดเร็วเลยนะคะก็สามารถทานต่อเนื่องได้เลยนะคะเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะก็
อืม ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
วันนี้น้องชิวก็เลยเอาร้านยูคอนะคะมามอบให้กับพี่สยามนะคะอีกสามกระปุกเลยนะคะเพื่อเป็นการ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ดูแลสุขภาพร่างกายต่อไปนานๆนะคะแล้วก็เป็นการสวัสดีปีใหม่ลูกค้าเราด้วยนะคะใครนะคะที่มีอาการนะคะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
Bell's palsy นะคะหรือว่ากล้ามเนื้อที่หน้าอ่อนแรงนะคะ คนรอบตัวคุณนะคะมีอาการนี้นะคะ ก็สามารถนะคะสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะเพราะว่าร้านยูคอของเรานะคะมีอย.มีฮาลาลที่ถูกต้องแน่นอนค่ะ
อืม
ฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะ เคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะ อย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ และถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด Subscribe ให้เราด้วยค่ะ วันนี้นะคะชิวนะคะ และพี่สยามและร้านยูคอขอตัวลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่
สวัสดีครับ
เดี๋ยวตัวบาลานซ์พี โอ้ยผมแอบสงสัยครับพี่
ว่าครับ
เอ่อพี่อยู่ห้องแบบยี่สิบวันเลยแบบไม่ทำงานเลยใช่ไหมฮะอันนั้น
ไม่ทำงานเลยครับ
เออเจ้าเจ้านายว่าไงบ้าง
เจ้านายก็เครียดกับเราด้วย
อ๋อแต่เขาก็ไม่ได้ไล่เราออกใช่ไหม
เจ้านายเป็นคนญี่ปุ่น
อืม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 
อืม
แต่เขาก็ไม่ได้ไล่เราออกเรา
ไม่ไม่ ไม่ ไม่ได้ไล่
เขาก็แบบพยายามแบบ
เครียดมาก
อืมเลยใช่ไหม
ทำอะไรไม่ได้
อืม
ข้าวยังไม่กินเลย ตู้เย็นก็แห้งเน่า ไม่ได้สนใจอะไรเลย คืออาหารการกิน
เครียดมากครับ
อืม
ลูกค้าจะจะรู้ว่าตัวเองเป็น Bell's palsy ก็ตอนแปรงฟัน